เลสิกมีกี่แบบ เลสิกมีหลายแบบมากเลยนะคะ แต่จะแบ่งได้ใหญ่ ๆ เป็นเลสิกมาตรฐาน คือการใช้ใบมีดอัตโนมัติ หรือ microkeratome femto LASIK คือการใช้เลเซอร์ทุกขั้นตอนแทนใบมีด ซึ่งจะช่วยเพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัยในการรักษา และ ReLEx SMILE แผลเล็ก เจ็บน้อย ฟื้นตัวไว เหมาะสำหรับคนที่เป็นตาแห้ง เพราะจะทำให้เกิดตาแห้งหลังผ่าตัดน้อยที่สุด และมีความแข็งแรงของกระจกตามากกว่าเลสิกวิธีอื่น การดูแลตัวเองหลังผ่าตัดเลสิกจะต้องหยอดยาตามที่แพทย์สั่ง คือยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อ งดการแต่งหน้าบริเวณรอบดวงตา 1 สัปดาห์ออกกำลังกายทั่วไปสามารถออกได้หลังจาก 1 สัปดาห์ค่ะ ดำน้ำ ซาวน่า ว่ายน้ำ หมอขอ 1 เดือน อายุการใช้งานของเลสิกยาวนานหลายปีเลย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของสายตาในอนาคตของผู้ป่วย ดังนั้นการถนอมสายตาหลังการทำเลสิกเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สายตาเปลี่ยนเร็ว และให้เลสิกที่ทำไว้อยู่กับเราได้ยาวๆเลยสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเลสิกเพิ่มเติม หรือมีคำถามอะไรทิ้งคำถามไว้ในเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ